สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ จะเป็นการดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้า ผ่านแบบจำลองค่ะ โดยเราจะดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้าค่ะ กันตั้งแต่ช่วงวันที่ 4 มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 13 มกราคมค่ะ ดูล่วงหน้า 10 วันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอค่ะ ให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ ภาพนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ก็จะเห็นกลุ่มของเมฆฝนสีขาวๆค่ะ วันนี้ปกคลุมส่วนใหญ่อยู่บริเวณภาคใต้นะคะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ มีเมฆครึ้มๆเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ที่ฝนตกเยอะสุดของวันนี้ค่ะ ไปดูที่เรดาร์นะคะ เช็คเรดาร์ย้อนหลัง 12 ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้า 7 โมงเช้าของวันที่ 4 มกราคมนะคะ ก็มีฝนตกหนักค่ะ ที่สงขลา ที่สตูลค่ะ ที่ยะลาปัตตานีนะคะ หลังจากนั้นก็มีทั้งพัทลุง จังหวัดตรังค่ะ ก็เกือบทั้งวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขึ้นไปถึงกระบี่ค่ะ ขึ้นไปถึงภูเก็ตนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปค่ะ ส่วนนครศรีธรรมราช ไม่ค่อยมีฝนนะคะ มีเล็กน้อยค่ะ กับสุราษฎร์ธานีมีวันนี้เล็กน้อยเบาบางค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตอนล่างนะคะ เน้นหนักๆก็สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ สำหรับประเทศไทยตอนบนค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีฝนนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 7 วันจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะคะ โดยกรมอุตุได้พยากรณ์อากาศล่วงหน้านะคะ ระหว่างวันที่ 4 จนถึงวันที่ 10 มกราคมค่ะ โดยในช่วงวันที่ 4 ถึง 7 มกราคมนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น 3-5 องศาเซลเซียสค่ะ มีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่ค่ะ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงค่ะ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะ จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศมาเลเซียทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ซึ่งตามประกาศที่กรมอุตุแจ้งไว้นะคะ มี 5 จังหวัดนะคะ ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ก็คือจังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี แล้วก็นราธิวาสค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะ โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 8-10 มกราคมนี้นะคะ ข่าวดีค่ะสำหรับใครที่รอคอยอากาศหนาวเย็นอีกรอบนะคะ จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ที่ดูฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลองนะคะ วันนี้แอดมินใช้แบบจำลองของ GFS ค่ะ ซึ่งวิธีการดูนะคะก็คือบริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ ถ้าเป็นสีฟ้าอาจจะเป็นฝนเบาบาง หรืออาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มค่ะไล่ระดับไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพู คือจุดที่อาจจะมีฝนตกหนักที่สุดนะคะ ในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มค่ะ สำหรับภาคใต้นะคะมีสีอยู่ค่ะ โดยสีฟ้าปนเขียวเหลืองจะอยู่ช่วงบริเวณจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ ส่วนนครศรีธรรมราช พัทลุง ภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง สตูล มีสีฟ้าค่ะ อาจจะมีฝนเล็กน้อยหรืออาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆนะคะ ส่วนไทยตอนบนไม่มีฝนไม่มีสีค่ะ ช่วงนี้อากาศอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ เส้นความกดอากาศที่พาดผ่านไทยตอนบน มีสูงสุดแค่เส้น 1,018 ในช่วง 3 ทุ่มค่ะ ไปดูเที่ยงคืนค่ะ เที่ยงคืนไทยตอนบนก็ยังไม่มีฝนนะคะ ส่วนภาคใต้ยังมีสีอยู่ค่ะ โดยเน้นที่ออกฟ้าเหลืองนะคะ ในช่วงจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ ส่วนสงขลาตรัง สตูล พัทลุง นครศรีธรรมราช เป็นสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมค่ะ ภูเก็ตด้วยนะคะ ไปดูกันที่ตี 3ค่ะ ตี 3วันอังคารที่ 5 มกราคมค่ะ ในส่วนของยะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ ยังมีสีฟ้าปนเหลืองปกคลุมอยู่นะคะ รวมทั้งบางส่วนค่ะของจังหวัดพัทลุง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีสีฟ้า ปนเหลืองเล็กน้อยปกคลุมอาจจะมีฝนตกได้บ้างในบางจุดนะคะ ส่วนสุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ ชุมพร ประจวบขึ้นไปค่ะ ไม่ค่อยมีสีนะคะ รวมทั้งไทยตอนบนค่ะ ช่วงตี 3ก็มีแค่เส้น 1,016 พาดผ่านประเทศไทยนะคะ ไปดูกันที่ช่วง 6 โมงเช้าวันอังคารค่ะ ไทยตอนบนไม่มีสีไม่มีฝนค่ะ เส้น 1,016 พาดผ่านอีสานตอนบนนะคะ สำหรับภาคใต้ค่ะ สีปกคลุม ยังอยู่ช่วงบริเวณเดิมๆนะคะ ก็คือฝั่งใกล้ชายทะเลของจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยเน้น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่ยังมีสีฟ้าปนเหลืองเหมือนเดิมค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันแล้วก็สุราษฎร์ธานีขึ้นไปไม่ค่อยจะมีสีนะคะ ไปดูกันที่ 9 โมงเช้าค่ะ ภาคใต้ค่ะยังมีสีปกคลุมอยู่นะคะ เป็นสีฟ้าปนเหลืองค่ะ ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ ส่วนจังหวัดสตูล จังหวัดนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีเล็กๆน้อยๆมีสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณที่ใกล้ชายทะเลนะคะ ฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดตรังกระบี่ขึ้นไปแล้วก็ชุมพรขึ้นไปไม่มีสีค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงวันอังคารที่ 5 มกราคมค่ะ ไทยตอนบนยังไม่มีฝนนะคะ อุณหภูมิก็สูงขึ้นค่ะสำหรับภาคใต้สีปกคลุมมากขึ้นนะคะ เน้นตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาสค่ะ แล้วก็เยอะสุดๆก็จะเป็นสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะ ที่จะออกเป็นสีฟ้าปนเหลืองค่ะ สุราษฎร์ธานีมีบ้างเล็กน้อยนะคะ บริเวณใกล้ชายทะเลค่ะ แล้วก็ฝั่งจังหวัด ตรังสตูลนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ชุมพรขึ้นไปยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ไปดูช่วงบ่าย 3 ค่ะ บ่าย 3 วันอังคารที่ 5 มกราคมค่ะ สีฟ้าปนเหลืองปกคลุมตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ส่วนสุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ชุมพรขึ้นไปไม่มีสีนะคะ ส่วนไทยตอนบนค่ะ ไม่มีสีปกคลุมค่ะ แล้วก็อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะคะ ไปดูช่วงเย็นค่ะ 6 โมงเย็นวันอังคารนะคะไทยตอนบนไม่มีสี ภาคใต้สีอ่อนลงค่ะ แต่ในช่วงจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ยังมีสีฟ้าปนเหลืองอยู่นะคะ พัทลุงด้วยค่ะ และนอกจากนั้นก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูลค่ะ ชุมพรขึ้นไปก็ยังไม่ค่อยมีสีเหมือนเดิมค่ะ ไปดู 3 ทุ่มวันอังคารค่ะ ภาคใต้นะคะ เน้นช่วงใต้ตอนล่างค่ะ พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ แล้วก็ตกหนักนะคะ ในช่วงตอนล่างนะคะ ฝั่งปัตตานี ฝั่งนราธิวาสค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ จังหวัดตรัง สตูลค่ะ ยังมีสีนะคะ นครศรีธรรมราช และก็สุราษฎร์ธานียังเป็นสีฟ้าอ่อนๆอยู่ค่ะ ไปดูกันที่เที่ยงคืนค่ะ มีสีเหลืองเข้ามาเลยนะคะ ช่วงจังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เน้นที่บริเวณใกล้ชายทะเลก่อนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สตูล ตรัง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ไทยตอนบนไม่ค่อยมีสีนะคะ ช่วงเที่ยงคืนค่ะ เส้นความกดอากาศอยู่ที่เส้น 1016 อยู่ทั่วช่วงอีสานตอนบนเลยนะคะ ไปดูกันที่เช้ามืดค่ะ เช้ามืดวันที่ 6 มกราคมนะคะ ทีนี้ก็จะเริ่มเห็นสีชัดเจนขึ้นค่ะ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาส มีสีเหลืองเข้ามาปกคลุมเป็นบริเวณกว้างมากขึ้นค่ะ ส่วนนอกจากนั้นจังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ ภูเก็ต นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และก็ชุมพรช่วงตัวเมืองลงมานะคะ ช่วงหลังสวนช่วงนั้นมีสีฟ้าอ่อนๆปกคลุมค่ะสำหรับไทยตอนบนในเช้ามืดวันที่ 6 มกราคมไม่มีสีนะคะ ไปดูช่วง 7 โมงเช้าค่ะ อาจจะมีฝนตกหนักนะคะ บริเวณจังหวัดตรัง สตูล สงขลา ช่วงนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นยะลา ปัตตานี นราธิวาสด้วยค่ะ แต่ว่าในช่วงเช้าวันที่ 6 มกราคมนะคะ ใต้ตอนล่างจะมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ ส่วนนอกจากนั้นจังหวัดอื่นของภาคใต้ก็มีสีขึ้นไปจนถึงชุมพรค่ะ โดยสีชุมพรก็จะเป็นสีอ่อนๆแล้วนะคะ โอกาสตกก็ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ ไปดูกันที่ช่วงเที่ยงค่ะ วันพุธที่ 6 มกราคมนะคะ ช่วงบริเวณใต้ตอนล่างค่ะ ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงช่วงเที่ยงนะคะ จังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ บริเวณเหล่านี้นะคะ มีลุ้นฝนอยู่ค่ะ ส่วนนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ พังงา ภูเก็ต กระบี่ ระนองค่ะ ก็เป็นสีฟ้าปนเหลืองค่ะ อ่อนๆบางจุดนะคะ และก็ชุมพรมีสีฟ้าอ่อนแต่ไม่เกินตัวเมืองชุมพรเหมือนเดิมค่ะสำหรับไทยตอนบนไม่มีสีปกคลุมนะคะ แล้วก็ไปดูช่วงเย็นค่ะสีก็จะอ่อนลงแต่ยังหนักอยู่นะคะสำหรับยะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะสีเหลืองจนถึงขั้นสีแดงนะคะสำหรับ เย็นวันพุธที่ 6 มกราคมค่ะส่วนจังหวัดอื่นของภาคใต้นะคะ มีสีปกคลุมขึ้นไปถึงตัวเมืองชุมพรค่ะ ไทยตอนบนไม่ค่อยมีสีนะคะ อันนี้เป็นแนวโน้มนะคะ แบบละเอียดดูไกลมากไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่แม่นค่ะต่อไปจะดูแบบคร่าวๆให้นะคะ ไปดูกันที่วันที่ 7 มกราคมค่ะ 7 มกราคมนะคะดูแนวโน้ม ภาคใต้สีน้อยลงค่ะแต่ยังคงมีสีปกคลุมอยู่บ้าง จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะแล้วก็ประจวบบางส่วนนะคะ ไปดูกันที่ 8 มกราคมค่ะ ช่วงบ่ายๆภาคใต้สีเริ่มอ่อนลงค่ะมีสีฟ้าอ่อนอยู่บ้างช่วงสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลาปัตตานีนราธิวาสค่ะ ก็คือฝนก็จะเริ่มลดลงนะคะสำหรับ 9 มกราคมค่ะช่วงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปนะคะยังมีสีปกคลุมอยู่ค่ะสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะเป็นสีฟ้าปนเหลืองค่ะไปดูวันที่ 10 มกราคมค่ะ 10 มกราคมในช่วงบ่ายค่ะมีสีปกคลุมตั้งแต่จังหวัดพัทลุงสงขลาลงไปค่ะ วันที่ 11 มกราคมค่ะ 11 มกราคมในส่วนของฝนนะคะภาคใต้ฝนจะน้อยลงค่ะเห็นสีน้อยมากช่วงใต้ตอนล่างนะคะแต่ที่จะให้ดูนะคะสำหรับพี่น้องทางประเทศไทยตอนบนค่ะให้ดูเส้นความกดอากาศนะคะจะเริ่มลงมาถี่เรื่อยๆค่ะ มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนนะคะจะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยค่ะแล้วก็จะหนาวอีกระลอกหนึ่งนะคะ ก็ช่วง ประมาณ 8 9 10 11 เป็นต้นไปค่ะก็จะเจออากาศหนาวอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ 2 ทุ่มวันจันทร์ที่ 11 มกราคมค่ะเส้น 1020 ก็มาเข้าสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วก็เช้ามืดค่ะวันอังคารที่ 12 มกราคมค่ะ สำหรับภาคใต้นะคะวันที่ 12 มกราคมมีสีอ่อนๆปกคลุมอยู่บ้างค่ะสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ 13 มกราคมค่ะวันสุดท้ายที่ดูได้นะคะ ยังเห็นกลุ่มสีฟ้าเหลืองอยู่ค่ะบริเวณใต้ตอนล่างนะคะช่วงจังหวัดพัทลุงสงขลาลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะคะสำหรับอากาศเย็นค่ะ คาดว่าน่าจะอยู่ไม่เกินวันที่ 13 มกราคมนะคะตามแบบจำลองนี้เพราะว่าเส้นความกดอากาศเริ่มจะห่างแล้วนะคะ ดังนั้นช่วงอากาศหนาวเย็นก็น่าจะเป็นช่วงวันที่ 8 9 10 11 ช่วงนี้นะคะ แต่ยังไงก็รอดูข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุอีกทีนึงค่ะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆจากแบบจำลองนะคะ มาแจ้งให้พี่น้องทุกท่านทราบค่ะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะจะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ แล้วก็พยากรณ์ฝนให้ล่วงหน้า 1 วันค่ะ โดยตำแหน่งก็จะเป็นจุดที่เป็นวงกลมสีขาวในแผนที่นะคะ สังเกตแล้วก็จำตำแหน่งเพื่อจะได้ดูสีในช่วงต้นคลิปได้ค่ะ ส่วนค่าฝนแอดมินก็จะแจ้งเป็นตัวเลขหน่วยมิลลิเมตรนะคะ ถ้าแจ้งว่าค่าฝนต่ำๆไม่ถึง 1 หรือประมาณ 1 2 3 ก็อาจจะเป็นฝนตกเบาบาง เป็นเมฆครึ้มหรืออาจจะไม่ตกค่ะ ส่วนถ้าตัวเลขยิ่งสูง ค่ายิ่งสูงโอกาสตกยิ่งมากแล้วก็ตกหนักค่ะ และตำแหน่งแอดมินก็จะเรียงตามคอมเมนต์นะคะ ใครที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะคะ คอมเมนต์มาก่อนก็จะลงสถานที่ให้ก่อนค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ ทุกตำแหน่งจะพยากรณ์ตั้งแต่ 4 ทุ่มของวันจันทร์ที่ 4 มกราคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันอังคารที่ 5 มกราคมค่ะ สถานที่แรกค่ะ บางไทรอยุธยาค่ะ วันอังคารไม่มีฝนนะคะ อาจจะมีเมฆครึ้มๆบ้างในช่วงเย็นค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32 ต่ำสุด 23 ค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ไม่มีฝน มีเมฆสลับกับแดดค่ะ ปะทิวชุมพรค่ะ วันอังคารไม่มีค่าฝนนะคะ เช้ามีแดดค่ะ ช่วงเย็นๆอาจจะมีเมฆครึ้มๆบ้างค่ะ วันพุธก็ยังไม่มีฝนนะคะ มีเมฆครึ้มๆค่ะ วันพฤหัสมีโอกาสที่จะมีฝนตกนะคะ วันศุกร์เช่นเดียวกันค่ะ มีโอกาสที่จะมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ ควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ มีค่าฝนเกือบตลอดทั้งวันนะคะสำหรับวันอังคาร โดยตั้งแต่ช่วงค่ำของวันจันทร์ก็เริ่มมีค่าฝนแล้วนะคะ 4 ทุ่ม 2 มิลลิเมตรค่ะ ตี 1 วันอังคาร 3 มิลลิเมตร ตี 4 ไปจนถึงบ่ายโมงค่ะ มีช่วงละ 1 มิลลิเมตรนะคะ จากนั้นช่วงเย็นค่ะ 4 โมงเย็นก็ 3 มิลลิเมตร ส่วนช่วงค่ำๆดึกๆ มีแบบต่ำๆไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ ก็คืออาจจะมีฝนตกได้ในบางช่วงเวลานะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมฆครึ้มๆปกคลุมตลอดทั้งวันค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์ยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกอยู่ค่ะ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ไปจนถึงเช้ามืดวันอังคารมีค่าฝน 2 มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นก็มีแบบต่ำๆไปจนถึงช่วงเย็นนะคะ และช่วง 4 โมงเย็นจะเพิ่มขึ้นเป็น 3 มิลลิเมตรค่ะ มีโอกาสที่จะมีฝนตกนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีเมฆครึ้มๆได้ค่ะ วันพุธพฤหัสยังมีโอกาสฝนตกอยู่นะคะ วันศุกร์มีค่าฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนวันเสาร์ไม่มีค่าฝนนะคะ ควนพังร่อนพิบูลนครศรีธรรมราชค่ะ เช้าวันอังคารมีค่าฝนต่ำๆไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ บ่ายโมง 1 มิลลิเมตร 4 โมงเย็น 2 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 4 ทุ่ม 1 มิลลิเมตรนะคะ เน้นในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์ยังมีโอกาสมีฝนตกค่ะ อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงค่ะ ตั้งแต่ค่ำวันจันทร์ไปจนถึงเช้ามืดวันอังคารนะคะ มีค่าฝน 1-3 มิลลิเมตรค่ะ และจากนั้นช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นวันอังคาร มีค่าฝนช่วงละ 2 มิลลิเมตรค่ะ ก็คือยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกอยู่สูงนะคะสำหรับวันอังคาร วันพุธพฤหัสศุกร์มีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ คีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับวันอังคารค่าฝนน้อยมากนะคะ ช่วงเย็นมีแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันพุธพฤหัสมีโอกาสที่จะมีฝนตกสูงขึ้นค่ะ พ่วงพรมคอนเคียนซาสุราษฎร์ธานีค่ะ วันอังคารค่าฝนน้อยค่ะ ช่วงเย็นมีแค่ 1 มิลลิเมตรนะคะ ช่วงเช้าไม่มีค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มีโอกาสที่จะมีฝนตกเยอะขึ้นค่ะ ท่าข้ามพุนพินสุราษฎร์ธานีค่ะ ช่วงเย็นวันอังคารมีแค่ 1 มิลลิเมตรนะคะ อาจจะมีฝนหรืออาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆค่ะ ส่วนวันพุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ค่ะ มีค่าฝนเพิ่มขึ้นค่ะ อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตี 4วันอังคาร 2 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 4 โมงเย็น 2 มิลลิเมตร นอกจากนั้นตลอดทั้งวันมีค่าฝนต่ำๆไม่ถึง 1 มิลลิเมตรนะคะ วันพุธพฤหัสเสาร์มีค่าฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ไปกันที่กรุงเทพบ้างค่ะ วันอังคารไม่มีค่าฝนนะคะ มีเมฆครึ้มสลับกับแดดค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 31 ต่ำสุด 22 ค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไม่มีค่าฝน มีเมฆสลับกับแดดค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันอังคารไม่มีค่าฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด 30 ต่ำสุด 18 ค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ วันอังคารไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด 28 ต่ำสุด 16 ค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ วันอังคารไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด 31 ต่ำสุด 15 ค่ะ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ไม่มีฝน มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แล้วก็พยากรณ์ฝนล่วงหน้าสำหรับแต่ละตำแหน่งแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็รอดูคลิปในเย็นวันถัดไปค่ะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศกันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ